แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับเรื่องให้การเท็จนะครับ
การให้การเท็จเนี่ยมันส่วนไหนที่เป็นเท็จครับท่านครับ
พี่เบิร์ดกังวลไหมพี่กังวลไหมคะที่จะต้อง
มีการสอบปากคำปอกับโรเบิร์ตยังไงบ้างครับ
ก็ สอบปากคำ
ไมค์ต่ำนิดนึงนะครับ
วันนี้เรียกมา2เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือมาตามนัดหมายประกันตัว นัดหมายครั้งต่อไปเนี่ยเป็นวันเสาร์หน้านะครับวันเสาร์หน้า ก็ขยับให้เป็น7วันนะครับ
ครับ
เพราะว่าสึกมาแล้วตอนนี้อยู่ใกล้แล้วก็ พฤติการไม่ได้หลบหนีนะครับเรื่องที่2เนี่ยก็สอบแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับเรื่องให้การเท็จนะครับแล้วก็ ทำลายหลักฐานนะครับทั้งสองท่าน
เราเป็นการแจ้งข้อหาเพิ่มแต่ไม่ได้ออกหมายจับถูกต้องไหมฮะ
อ๋อไม่ต้องออกครับครับแจ้งข้อหาเพิ่มได้เลยครับ
ในส่วนของการให้การเท็จเนี่ยมันส่วนไหนที่เป็นเท็จครับท่านครับ
ก็เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องสุรานะครับว่าได้ดื่ม3ขวดนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยมากกว่านั้นนะครับที่เราตรวจสอบพบ
ในส่วนเป็นเรื่องของการให้การเท็จเรื่องสุรา
ครับครับ
ส่วนใหญ่เรื่องอื่นเรื่องพฤติการบนเรือเรื่องอะไรแบบนี้มีไหมฮะ
ยังครับยังครับก็เสียถ้าพบเพิ่มเติมก็ดำเนินการต่อไปครับ
ในส่วนของการทำลายพยานหลักฐานเนี่ยเขาทำลายในส่วนไหนครับท่าน
ก็มีการ ทิ้งขวดทิ้งแก้วต่างๆนะครับครับ
ทั้งหมดนี้เขาให้การสารภาพหรือปฏิเสธยังไงบ้างไหมฮะ
ยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องถามชุดสอบสวนนะครับเพราะตะกี้ออกไปธุระข้างนอกมา
แต่มีการแจ้งข้อหาไปแล้ว
ครับแจ้งไปแล้วครับ
เรื่องข้อหาให้การเท็จเนี่ยค่ะก็คือจะแจ้งเฉพาะปอกับโรเบิร์ตหรือว่าต้องแจ้งคนอื่นๆอีก3คนบนเรือด้วยอะคะ
ครับ เดี๋ยวถ้าอย่างอื่น อยู่ในการสอบสวนแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปครับ
ท่านครับตอนแรกเนี่ยที่เขาบอกว่า3ขวดเนี่ยแต่เรามีหลักฐานในส่วนไหนที่ยืนยันได้ว่าเขาดื่มมากกว่านั้น
อยู่ในรายละเอียดครับเดี๋ยวขอให้อยู่ในสำนวนแล้วกันนะครับ
นอกจากเหล้ามีอย่างอื่นไหมฮะอย่างแชมเปญไวน์อะไรมีไหมฮะ
ก็อยู่ในนั้นแหละครับอยู่ในนั้นครับ
พอจะบอกปริมาณได้ไหมคะท่านว่าแบบไม่ใช่3ขวดแล้วเป็นกี่ขวด
อ๋อเดี๋ยวอยู่ในรายละเอียดดีกว่านะครับ
ท่านค่ะ
ขออนุญาตก่อนนะ
แล้
ครับ
เดี๋ยว
วจะมีใครมาให้สอบปากคำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
วันนี้ไม่มีแล้วครับครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
แต่ว่าส่วนเรื่อง คดีนี้ก็คือยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะเพิ่มอีกกี่ข้อหา
ครับเดี๋ยวพิจารณาไปเรื่อยๆ
ท่านครับอย่างข้อหาพวกให้การเท็จอะไรอย่างเงี้ยอย่างพฤติการของคุณแซนเนี่ยเข้าข่ายให้การเท็จที่จะแจ้งข้อหาได้ไหมฮะ
ครับครับ เดี๋ยวอยู่เราตรวจสอบครับครับ
ลองตรวจสอบ
ครับครับครับ
ก่อนหน้านี้ได้ตรวจสอบไปบ้างหรือยังว่าเอ๊ะเขาให้การจริง
ก็ทำอยู่ครับทำอยู่ครับทำอยู่ตำรวจก็กำลังสอบสวนอยู่ตลอดนะครับครับ โอเค
โอเค
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
วันนี้ถือว่าสอบเสร็จหรือยังคะหรือว่า
กำลังดำเนินการอยู่นะ เสร็จก็คือลงมา
ผู้กำกับแหม
โอเคค่ะ
เสร็จก็คือลงมา
ไม่ก็คือ